คณะกรรมการข้าราชการรัฐสภา กร.พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการรัฐสภา พุทธศักราช 2554 กำหนดให้มีคณะกรรมการข้าราชการรัฐสภา กร.เป็นองค์กรบริหารทรัพยากรบุคคลของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา มีอำนาจหน้าที่ในการควบคุม กำกับ ดูแล ตรวจสอบการปฏิบัติงานด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลของส่วนราชการสังกัดรัฐสภาให้เป็นไปตามระเบียบ กฎเกณฑ์ที่กำหนดไว้ และเป็นมาตรฐานเดียวกัน การจัดโครงสร้างระบบงานและอัตรากำลังของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา รวมทั้งหน้าที่อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องในการบริหารราชการของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา ปัจจุบัน กร.ประกอบด้วย นายวันมูหะมัดนอมทา ประธานรัฐสภา เป็นประธาน กร.นายมงคลสุระสัจจะ รองประธานรัฐสภา เป็นรองประธาน กร.และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 8 คน จากฝ่ายสภาผู้แทนราษฎรจำนวน 4 คนได้แก่ พลตำรวจเอกปัญญามาเม่น พลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชา นายวีรวิทย์วิวัฒนวานิช นายสุรวิทย์คนสมบูรณ์ และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิฝ่ายวุฒิสภาจำนวน 4 คนได้แก่ พลเรือเอกประเสริฐบุญทรง นางนรรัตน์พิมเสน พลอากาศเอกชนัทรัตนอุบล พลเรือเอกสุรศักดิ์ศรีอรุณ กรรมการผู้แทนข้าราชการรัฐสภาสามัญจำนวน 4 คน ซึ่งเป็นข้าราชการรัฐสภาสามัญในสังกัดสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจำนวน 2 คนได้แก่ นางสาวสุภพรรัตน์สุขพุ่ม นายมานิตอินทฉิม และกรรมการข้าราชการรัฐสภาสามัญในสังกัดสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาจำนวน 2 คนได้แก่ นางปณิตาสถานไตรภพ นายพีรพลยวงนาค มีกรรมการโดยตำแหน่งจำนวน 3 คนดังนี้ นายปิยวัฒน์ศิวรักษ์ เลขาธิการกพ.นางสาวนภาพรใจสัจจะ เลขาธิการวุฒิสภา ว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาพัฒน์สุขนันท์ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เป็นเลขานุการกร.กร.ได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการข้าราชการรัฐสภาดังนี้ 1. อกร.ระบบงานและอัตรากำลัง 2. อกร.สรรหาพัฒนาและส่งเสริมสมรรถภาพข้าราชการ 3. อกร.ประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลของงานราชการของรัฐสภา 4. อกร.กฎหมายและระเบียบ ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของอกร.มีดังนี้ อกร.ระบบงานและอัตรากำลัง มีพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นเป็นประธานอกร.และพลเรือเอกสุรศักดิ์ศรีอรุณเป็นรองประธานอกร.อกร.ระบบงานและอัตรากำลังมีหน้าที่เกี่ยวกับการจัดโครงสร้างการจัดระบบงานการกำหนดตำแหน่งมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง การกำหนดคุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งและการสร้างทางก้าวหน้าของตำแหน่ง รวมถึงการปรับปรุงโครงสร้างระบบงานและอัตรากำลังของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา ในรอบปีที่ผ่านมา มีผลการพิจารณาเรื่องสำคัญที่เสนอกร.เห็นชอบดังนี้ 1. การจัดตั้งสำนักอาคารสถานที่ของรัฐสภาสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เป็นการกำหนดหน่วยงานเพื่อรับผิดชอบภารกิจการบริหารจัดการอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ ซึ่งเป็นอาคารขนาดใหญ่ มีพื้นที่เป็นจำนวนมาก มีระบบเทคโนโลยีควบคุมการทำงานและการบริหารจัดการต่างๆเกี่ยวกับอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ที่ค่อนข้างซับซ้อนจึงต้องมีหน่วยงานที่รับผิดชอบอย่างชัดเจน สำนักอาคารสถานที่ของรัฐสภาสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เป็นหน่วยงานระดับสำนัก โดยกำหนดอัตรากำลังรวม 33 อัตรา โดยแบ่งกลุ่มงานภายในสำนักเป็น 3 กลุ่มงานได้แก่ กลุ่มงานบริหารทั่วไป กลุ่มงานบริหารจัดการและบริการสถานที่และกลุ่มงานวิศวกรรมอาคาร ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับภารกิจสำนักอาคารสถานที่ของรัฐสภา ได้กำหนดมาตรฐานกำหนดตำแหน่งจำนวน 5 สายงานได้แก่ วิศวกรเครื่องกล วิศวกรไฟฟ้า วิศวกรโยธาสถาปนิก นักวิชาการสิ่งแวดล้อม 2. การปรับโครงสร้างและหน้าที่ความรับผิดชอบของสำนักงานประธานสภาผู้แทนราษฎรและกลุ่มงานประธานรัฐสภา กร.ได้มีมติยกเลิกกลุ่มงานประธานรัฐสภาพร้อมทั้งให้ตัดโอนกรอบอัตรากำลังและกำหนดเป็นกลุ่มงานกิจการคณะกรรมการจริยธรรมสภาผู้แทนราษฎรและศาลรัฐธรรมนูญ สังกัดสำนักงานประธานสภาผู้แทนราษฎร มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับงานเลขานุการและธุรการทั่วไปของคณะกรรมการจริยธรรมสภาผู้แทนราษฎรและคณะอนุกรรมการ การเสนอความเห็นประกอบการพิจารณาของประธานรัฐสภาหรือประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วแต่กรณี ในการเสนอเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาและวินิจฉัย รวมทั้งปรับปรุงหน้าที่ความรับผิดชอบของกลุ่มงานภายในสำนักงานประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ มีภารกิจที่ชัดเจนและเหมาะสมกับลักษณะการปฏิบัติงาน 3. ระเบียบกร.ว่าด้วยเงินเพิ่มสำหรับตำแหน่งที่มีเหตุพิเศษของข้าราชการรัฐสภาสามัญ พุทธศักราช 2566 ในคราวประชุมกร.ครั้งที่ 5/2566 วันพุธที่ 24 พฤษภาคม 2566 ที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้ อกร.ที่รับผิดชอบดำเนินการออกกฎตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการรัฐสภา พุทธศักราช 2554 ให้แล้วเสร็จ และสามารถใช้บังคับภายในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 โดยส่งเรื่องให้ อกร.ระบบงานและอัตรากำลัง พิจารณาการได้รับเงินเพิ่มสำหรับตำแหน่งในบางสายงาน หรือตำแหน่งที่มีเหตุพิเศษ ตามมาตรา 34 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการรัฐสภา พุทธศักราช 2554 ลักษณะงานที่เข้าเหตุพิเศษ เหตุพิเศษหมายความว่า การทำงานที่มีสภาพการทำงานไม่น่าอภิรมย์ ยากลำบาก ตรากตรำ เสี่ยงภัย เคร่งเครียด กดดัน หรือเป็นการทำงานที่มีสภาพการทำงานเสี่ยงอันตรายทั้งต่อชีวิตร่างกาย อาจมีผลกระทบต่อร่างกาย อาจก่อให้เกิดโรคจากการปฏิบัติงาน การสูญเสียอวัยวะ หรือเป็นการทำงานที่ต้องใช้ความรู้ ความชำนาญประสบการณ์สูง ซึ่งเป็นสาขาที่ขาดแคลน มีการสูญเสียผู้ปฏิบัติงานออกจากส่วนราชการสังกัดรัฐสภาเป็นจำนวนมาก การกำหนดตำแหน่งสายงานใด ตำแหน่งใดที่เข้าลักษณะได้รับเงินเพิ่มสำหรับตำแหน่งที่มีเหตุพิเศษ หรือการกำหนดหลักเกณฑ์และอัตราเงินเพิ่มสำหรับตำแหน่งที่มีเหตุพิเศษ จะต้องจัดทำเป็นร่างประกาศกร.ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะทำงานกำหนดตำแหน่ง หลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไข เกี่ยวกับการได้รับเงินเพิ่มสำหรับตำแหน่งที่มีเหตุพิเศษของข้าราชการรัฐสภาสามัญ โดยจะต้องเป็นไปด้วยความละเอียดรอบคอบ มีความเสมอภาค ไม่ก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำกับสายงานอื่นๆ และไม่เป็นภาระต่องบประมาณ อกร.สรรหาพัฒนาและส่งเสริมสมรรถภาพข้าราชการ มีพลเรือเอกประเสริฐบุญทรงเป็นประธานอกร.และนายสุรวิทย์คนสมบูรณ์เป็นรองประธานอกร.โดยมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการสรรหาบุคคล การบรรจุแต่งตั้ง การเลื่อนตำแหน่ง การประเมินบุคคลในสายงานต่างๆ รวมถึงการพัฒนาและส่งเสริมสมรรถภาพข้าราชการ งานสำคัญได้แก่ การดึงดูดคนดีคนเก่งให้เข้ามาปฏิบัติงานในส่วนราชการสังกัดรัฐสภา โดยใช้แนวทางการสรรหาเชิงรุก เพื่อให้ส่วนราชการสังกัดรัฐสภานำแนวทางดังกล่าวไปใช้ โดยแบ่งเป็น 5 แนวทางดังนี้ 1. การประชาสัมพันธ์และภาพลักษณ์องค์กร 2. การเปลี่ยนรูปแบบการจ้างงาน 3. การพัฒนารูปแบบหลักเกณฑ์วิธีการสรรหาเพื่อดึงดูดคนดีคนเก่ง 4. การปรับปรุงลักษณะงานค่าตอบแทนสวัสดิการ และการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ 5. การเพิ่มขีดสมรรถนะกำลังคนในองค์กร แนวทางที่ 1 การประชาสัมพันธ์และภาพลักษณ์องค์กร มีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ 1. การประกวดมอตโต้จุดยืนการสรรหาบุคลากรของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา 2. การเดินสายประชาสัมพันธ์องค์กรโรดโชว์ได้แก่ กิจกรรมโรดโชว์ณงานมหกรรมการศึกษาต่อต่างประเทศ ครั้งที่ 18 OCSC International Education Expo 2023 ณ สยามพารากอน กิจกรรมในโครงการฝึกอบรมกฎหมายภาคปฏิบัติ ประจำปีการศึกษา 2566 ให้กับนักศึกษาคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ระดับปริญญาตรีชั้นปีที่ 3 และปีที่ 4 กิจกรรมในโครงการยุวชนประชาธิปไตย ประจำปี 2567 แนวทางที่ 2 การเปลี่ยนรูปแบบการจ้างงาน โดยปัญหาการสรรหาบุคลากรของส่วนราชการสังกัดรัฐสภาที่สำคัญคือ ไม่สามารถสรรหาบุคคลมาบรรจุเป็นข้าราชการรัฐสภาสามัญในบางสายงานได้ อกร.ได้มีข้อสังเกตให้แก้ไขสภาพปัญหาดังกล่าว ด้วยวิธีการจ้างงานรูปแบบอื่น แนวทางที่ 3 การพัฒนารูปแบบหลักเกณฑ์ วิธีการสรรหา เพื่อดึงดูดคนดีคนเก่ง ได้แก่ หลักเกณฑ์การคัดเลือกผู้ผ่านโครงการพัฒนานักบริหารการเปลี่ยนแปลงรุ่นใหม่ของสำนักงานกพล.เพื่อบรรจุเป็นข้าราชการรัฐสภาสามัญ แนวทางที่ 4 การปรับปรุงลักษณะงานค่าตอบแทน สวัสดิการ และการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งมีการปรับปรุงลักษณะงานค่าตอบแทน สวัสดิการ เพื่อจูงใจบุคลากรคุณภาพ ให้เข้ามาปฏิบัติงานและสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรที่มีอยู่ รวมถึงเสนอแนะเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีมาทดแทนกำลังคน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้แก่ 1. กฎกร.ว่าด้วยการให้ข้าราชการรัฐสภาสามัญซึ่งมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์รับราชการต่อไปพุทธศักราช 2565 2. การกำหนดอัตราเงินเดือนสำหรับคุณวุฒิที่กร.รับรอง 3. การปรับปรุงเงินค่าตอบแทนพิเศษของข้าราชการรัฐสภาสามัญ 4. โครงการส่งเสริมสมรรถภาพข้าราชการรัฐสภาสามัญ การตรวจคัดกรองมะเร็ง แนวทางที่ 5 การเพิ่มขีดสมรรถนะกำลังคนในองค์กรได้แก่ 1. แผนบรรจุบุคคลเพื่อเข้ารับราชการเป็นข้าราชการรัฐสภาสามัญของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา 2. การจัดทำคู่มือการสอนงานและการเป็นพี่เลี้ยงเพื่อพัฒนาและรักษามาตรฐานการปฏิบัติงานของข้าราชการรัฐสภาสามัญ 3. ระเบียบกร.ว่าด้วยการเพิ่มพูนประสิทธิภาพของข้าราชการรัฐสภาสามัญโดยการให้ไปปฏิบัติงานอื่นในประเทศ 4. การพัฒนาข้าราชการรัฐสภาสามัญของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา แนวทางการให้คำปรึกษา Counseling สำหรับผู้บังคับบัญชา 5. หลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการประเมินข้าราชการรัฐสภาสามัญเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งระดับควบและมีผู้ครองอยู่ในประเภทวิชาการ
อกร.กฎหมายและระเบียบ มี นางนรรัตน์ พิมเสน เป็นประธาน อกร.และ พลอากาศเอกชนัท รัตนอุบล เป็นรองประธาน อกร.โดย อกร.กฎหมายและระเบียบ มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับงานด้านระเบียบและกฎหมาย ตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการรัฐสภา และกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการฝ่ายรัฐสภา การดำเนินการเกี่ยวกับการดำเนินการทางวินัย และการออกจากราชการ ในรอบปีที่ผ่านมา อกร.กฎหมายและระเบียบ มีผลการพิจารณากลั่นกรองเรื่องสำคัญที่เสนอต่อ กร.เห็นชอบ สรุปได้ดังนี้ 1. พิจารณาระเบียบรัฐสภาว่าด้วยการจัดสวัสดิการของรัฐสภา พุทธศักราช 2567 เพื่อจัดระบบการจัดสวัสดิการของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา รองรับการจัดสวัสดิการในเชิงธุรกิจในพื้นที่อาคารรัฐสภา โดยกำหนดให้ส่วนราชการสังกัดรัฐสภาแต่ละส่วน จัดตั้งคณะกรรมการสวัสดิการประจำส่วนราชการ เพื่อบริหารจัดการการจัดสวัสดิการและบริหารจัดการรายได้เข้ากองทุนสวัสดิการ 2. พิจารณาประมวลจริยธรรมเจ้าหน้าที่ของรัฐสภา ซึ่งเป็นการปรับปรุงประมวลจริยธรรมฉบับเดิม ให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 โดยเพิ่มกลุ่มบุคคลที่ต้องอยู่ในบังคับตามประมวลจริยธรรมฉบับใหม่ จากเดิมมีเพียงข้าราชการรัฐสภาสามัญ พนักงานราชการรัฐสภา และลูกจ้างประจำของส่วนราชการสังกัดรัฐสภาให้ต้องปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรม โดยมีการขยายขอบเขตกลุ่มบุคคล ได้แก่ ข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมือง บุคคลผู้ปฏิบัติหน้าที่ในวงงาน ให้ต้องปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมของสมาชิกรัฐสภาซึ่งตนสังกัดอยู่ และกรรมการข้าราชการรัฐสภา และอนุกรรมการข้าราชการรัฐสภา ให้ต้องปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมเช่นเดียวกับข้าราชการรัฐสภาสามัญ นอกจากนั้นได้ปรับปรุงกลไกการบังคับใช้ประมวลจริยธรรมสำหรับข้าราชการรัฐสภาสามัญ พนักงานราชการรัฐสภา และลูกจ้างประจำของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา โดยให้ผู้บังคับบัญชาผู้มีอำนาจต้องพิจารณาว่าเรื่องร้องเรียนมีมูลความผิดทางวินัยด้วยหรือไม่ หากมีก็ให้พิจารณาดำเนินการทางวินัยไปทางเดียว และให้พิจารณาความผิดทางจริยธรรมไปพร้อมกันเสียทีเดียว 3. แนวปฏิบัติราชการจากข้อสังเกตของกร.ตามความเห็นของ อกร.กฎหมายและระเบียบ เช่น การติดตามตรวจสอบการมาปฏิบัติราชการ ในกรณีข้าราชการรัฐสภาสามัญมีปัญหาเกี่ยวกับภาระหนี้สิน โดยมีข้อสังเกตว่า ส่วนราชการสังกัดรัฐสภา ควรตรวจสอบ ดูแล หรือมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาภาระหนี้สิน ให้รณรงค์ส่งเสริม และป้องกันมิให้มีการกระทำความผิดเกี่ยวกับการพนันในรูปแบบต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ และภาพลักษณ์ที่ดีของตนเองและองค์กร การพิจารณาความรับผิดของผู้บังคับบัญชา กรณีผู้อยู่ใต้บังคับบัญชากระทำความผิดวินัย โดยมีการพิจารณาหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้บังคับบัญชาว่า เป็นผู้ที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ มีหน้าที่และความรับผิดชอบในการควบคุมดูแล ตรวจสอบการปฏิบัติงาน และกลั่นกรองงานของข้าราชการรัฐสภาสามัญที่เป็นผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา ให้เป็นไปตามกฎหมาย กฎ และระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน ต้องใช้ความระมัดระวังไม่ให้เกิดความเสียหายแก่หน่วยงาน ไม่ว่าด้วยประการใดๆ หากปล่อยปละละเลย ไม่ตรวจสอบควบคุมอย่างสม่ำเสมอและถี่ถ้วน อาจถือเป็นความประมาทเลินเล่อในหน้าที่ของผู้บังคับบัญชา อันเป็นความผิดทางวินัยได้เช่นกัน กรณีการจัดทำบันทึกการประชุม จะต้องเป็นบันทึกสรุปเหตุการณ์ในการประชุมนั้นๆ อย่างตรงไปตรงมา การจัดทำบันทึกการประชุมที่ไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริง อาจเป็นความผิดทางวินัยได้ และหากการกระทำดังกล่าวเป็นไปเพื่อประโยชน์ของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อาจเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรงฐานปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยทุจริตได้ การปรับปรุงระบบการขออนุญาตเดินทางไปต่างประเทศของข้าราชการรัฐสภาสามัญ ส่วนราชการไม่ควรกำหนดขั้นตอนหรือเงื่อนไขในการดำเนินการให้มีความยุ่งยาก เพื่อมิให้เป็นภาระและส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติงานของข้าราชการรัฐสภาสามัญ การพิจารณากลั่นกรองรายงานการดำเนินการทางวินัยของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา ในกรณีคณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลกระทำความผิดวินัยของข้าราชการรัฐสภาสามัญ โดยคณะกรรมการปปช.มิได้มีมติชี้มูลในความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ราชการ ไม่มีผลผูกพันให้ผู้บังคับบัญชาดำเนินการสั่งลงโทษ แต่เป็นเพียงการแจ้งว่ามีข้าราชการกระทำผิดเท่านั้น และการดำเนินการต้องดำเนินการภายใต้เงื่อนไขตามที่กฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการรัฐสภากำหนดเท่านั้น กล่าวคือ ต้องมีการกล่าวหาไว้ก่อนออกจากราชการ หรือมีการกล่าวหาภายหลังออกจากราชการไปแล้วไม่เกิน1 ปี นับแต่วันออกจากราชการ และในการสั่งลงโทษ ต้องสั่งภายใน3 ปี นับแต่วันออกจากราชการ อกร.ประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลของงานราชการของรัฐสภา มีพลตำรวจเอกวรพงษ์ ชิวปรีชา เป็นประธาน อกร.และนายวีรวิทย์ วิวัฒนวานิช เป็นรองประธาน อกร.โดย อกร.ประเมินมีอำนาจหน้าที่ในการพิจารณากำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติราชการ ให้คำปรึกษาแนะนำในการจัดทำคำรับรองการปฏิบัติราชการ รวมทั้งกำกับและติดตามการประเมินผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์การบริหารทรัพยากรบุคคลของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา ผลงานสำคัญของ อกร.ประเมินประกอบด้วย 1. การกำกับติดตามการดำเนินการตามยุทธศาสตร์การบริหารทรัพยากรบุคคลของส่วนราชการสังกัดรัฐสภาฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 กร.ได้เห็นชอบยุทธศาสตร์การบริหารทรัพยากรบุคคลของส่วนราชการสังกัดรัฐสภาฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ประกอบด้วย ยุทธศาสตร์ที่ 1 การพัฒนาระบบการบริหารทรัพยากรบุคคล เพื่อมุ่งสู่องค์กรที่มีสมรรถนะสูง ตามหลักธรรมาภิบาล ยุทธศาสตร์ที่ 2 การพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากร เพื่อสนับสนุนงานนิติบัญญัติอย่างมืออาชีพ ยุทธศาสตร์ที่ 3 การเสริมสร้างค่านิยมและวัฒนธรรมการทำงานที่ยึดหลักคุณธรรม หลักธรรมาภิบาลเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ยุทธศาสตร์ที่ 4 การพัฒนาคุณภาพชีวิตและสร้างองค์กรที่มีความสุข โดยกร.ได้มอบหมายให้ อกร.ประเมิน เป็นผู้กำกับและติดตามการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ดังกล่าว โดยมีผลสัมฤทธิ์ดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 อาทิ มีมาตรฐานความรู้ ความสามารถ ทักษะ และสมรรถนะที่จำเป็น เพื่อใช้เป็นกรอบในการพัฒนาข้าราชการ ได้แก่ ความคิดเชิงประยุกต์ การแก้ปัญหา การตัดสินใจ และความฉลาดทางอารมณ์ ยุทธศาสตร์ที่ 2 อาทิ บุคลากรมีประสิทธิภาพ และผู้รับบริการมีความพึงพอใจและเชื่อมั่น คิดเป็นร้อยละ 85.40 ยุทธศาสตร์ที่ 3 อาทิ ส่วนราชการสังกัดรัฐสภาสามารถรักษามาตรฐานการดำเนินการเพื่อเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ยุทธศาสตร์ที่ 4 สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร บุคลากรมีคุณภาพชีวิตที่ดีและความสุข คิดเป็นร้อยละ 70 และมีความผูกพันในองค์กร คิดเป็นร้อยละ 73.30 สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา บุคลากรมีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความสุข คิดเป็นร้อยละ 65.10 และมีความผูกพันในองค์กร คิดเป็นร้อยละ 71.80 2. การติดตามผลการดำเนินงาน โครงการประเมินผลการปฏิบัติราชการของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา หรือกรอบตัวชี้วัด กร.ได้เห็นชอบให้มีการประเมินผลการปฏิบัติราชการของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา และแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณากำหนดกรอบตัวชี้วัด โดยมีหน้าที่จัดทำตัวชี้วัด เพื่อปรับปรุงพัฒนาระบบงาน บุคลากร และภารกิจอื่น ๆ ของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา โดยให้ส่วนราชการสังกัดรัฐสภา จัดทำเงื่อนไขการจัดจ้างที่ปรึกษาโครงการประเมินผลการปฏิบัติราชการ และเป็นผู้ดำเนินการจัดจ้างที่ปรึกษาซึ่งเป็นหน่วยงานภายนอก มาดำเนินการประเมินผลการปฏิบัติราชการ โดยที่ปรึกษาโครงการในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 คือ บริษัท นอร์ทสตาร์ บิสซิเนส คอนซัลติ้ง จำกัด ซึ่งมีหน้าที่กำกับติดตามการดำเนินการให้คำปรึกษา แนะนำ และตรวจประเมินผลการดำเนินงานรอบ 6 เดือน 9 เดือน และ 12 เดือน และรายงานต่อ อกร.ประเมินเพื่อพิจารณาและให้ข้อเสนอแนะ จากนั้นจะนำผลการประเมินไปดำเนินการตามหลักเกณฑ์การมอบโล่รางวัล โดยกำหนดให้มีพิธีมอบโล่รางวัลในวันสถาปนารัฐสภา ซึ่งการพิจารณาผลการดำเนินการของโครงการดังกล่าว กร.มอบหมายให้ อกร.ประเมินเป็นผู้กำกับติดตาม 3. การกำกับติดตามการดำเนินการตามแผนส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินการด้านคุณธรรมและความโปร่งใสของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา กร.ได้เห็นชอบแผนส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินการด้านคุณธรรมและความโปร่งใสของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา เพื่อประกอบการดำเนินการตามตัวชี้วัด ร้อยละความสำเร็จของการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินการด้านคุณธรรมและความโปร่งใส โดยแผนส่งเสริมได้มีการกำหนดมาตั้งแต่ปีงบประมาณพุทธศักราช 2561 และมีการปรับปรุงพัฒนาให้สอดคล้องกับบริบทและข้อเสนอแนะของคณะกรรมการที่เกี่ยวข้อง สำหรับแผนส่งเสริมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ประกอบด้วย มาตรการที่ 1 การส่งเสริมสนับสนุนพฤติกรรมของบุคคลและบทบาทขององค์กรด้านคุณธรรม จริยธรรม และความโปร่งใสของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา มาตรการที่ 2 การพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ด้านคุณธรรม จริยธรรม และความโปร่งใสของส่วนราชการสังกัดรัฐสภา มาตรการที่ 3 การขับเคลื่อนแนวทางตามการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ตามแนวทางของสำนักงานปปช.โดยมี อกร.ประเมินทำหน้าที่ในการกำกับติดตามการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ของการขับเคลื่อนการดำเนินการตามแผนส่งเสริม อาทิ 1. รางวัลองค์กรต้นแบบโดดเด่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร 2. รางวัลองค์กรต้นแบบระดับองค์กรและหน่วยงานของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรและสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา